โรงเรียนน้ำสวยวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง และเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล SCQA จัดการเรียนการสอนแบบสหศึกษา เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพ เลขที่ 72 หมู่ 14 ตำบลสะไคร อำเภอสะไคร จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย โรงเรียนน้ำสวยวิทยา มีเนื้อที่ 100 ไร่ มีบรรยากาศร่มรื่น สะอาด สงบ เหมาะแก่การเรียนรู้ ภายใต้การบริหารงานโดย นายชนาวุฒิ ประทุมชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำสวยวิทยา โรงเรียนน้ำสวยวิทยา มีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ ติดอยู่ในที่มองเห็นชัดเจนหน้าโรงเรียน มีพระพุทธรูปบุญปรางประทานพร อยู่หน้าบริเวณโรงเรียน เป็นที่พึ่งทางจิตใจ และให้นักเรียนเคารพกราบไหว้ มีพระพุทธรูปอยู่หน้าห้องเรียนทุกห้องเรียน ตั้งอยู่ในที่ที่เหมาะสม มีพระพุทธศาสนสุภาษิต และพระราชดำรัสติดตามที่ต่างๆบริเวณโรงเรียน มีกิจกรรมการทำบุญใส่บาตร ฟังเทศน์ทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และมีการสนับสนุนให้ครูและนักเรียนทานมังสวิรัติเพื่อสุขภาพที่ดีตามโอกาสที่เหมาะสม โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์ และมีการบริหารจิตเจริญปัญญาด้วยกิจกรรมจิตศึกษาก่อนเข้าเรียน และกิจกรรมบอดี้สแกนในช่วงบ่ายก่อนเริ่มเรียน โรงเรียนมีโครงการเปิดบัญชีออมทรัพย์ให้กับนักเรียนเพื่อฝึกนิสัยการออม และให้นักเรียนมีเงินออมเมื่อจบปีการศึกษา มีกิจกรรม Problem Based Learning กิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน เพื่อให้นักเรียนมีวินัยใฝ่รู้ สู้สิ่งยาก ในทุกระดับชั้น โรงเรียนไม่มีอาหารขยะขายในโรงเรียน ผู้บริหารมีนโยบายให้ครูทุกคน ไม่ให้มีการดุด่านักเรียน และเสริมแรงทางบวกให้กับนักเรียน แทนการดุด่าว่ากล่าว มีพระจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตหนองคาย มาสอนวิชาพระพุทธศาสนาของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ทุกวันพระ โรงเรียนน้ำสวยวิทยา มีห้องพระพุทธศาสนาหรือลานธรรม เพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางพุทธศาสนา โรงเรียนน้ำสวยวิทยา ปลอดสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ในโรงเรียน มีการลงเขตพื้นที่จิตอาสาทำความสะอาดพื้นที่บริเวณโรงเรียน ในตอนเช้าของทุกวัน โรงเรียนน้ำสวยวิทยา มีนโยบายให้ผู้บริหาร ครูและนักเรียนรักษาศีลห้า มีการชื่นชมคุณความดีของนักเรียนที่ทำความดี เช่น เก็บเงินได้ส่งคืนเจ้าของ ในทุกเช้าของทุกวัน นักเรียนมีสมุดบันทึกความดี เพื่อบันทึกกิจกรรมความดีของตนเอง มีการเตรียมสภาวะจิต เจริญปัญญาของคณะครูและผู้บริหารก่อนการประชุมทุกครั้ง